คนไข้เหมือนนอนผ่าตัดอยู่ แล้วก็เหมือนกับมีแพทย์นะครับกำลังสาว เส้นเหลืองๆออกมาจากปากคนไข้ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ซึ่งก็คือพยาธิตัวตืด พยาธิตัวตืดเนี่ยเกิดจากอะไรก็มักจะเกิดสองทางนะครับ ทางหนึ่งก็คือว่าเรากินเนื้อสัตว์ที่เป็นตัวพาหะของพยาธินะครับ กินเนื้อหมูเนื้อวัวที่มันไม่สุกอาจจะกึ่งดิบกึ่งสุก อย่างที่สองก็ตัวเนื้อวัวเนี่ยมันจะมีถุงเล็กๆครับที่เราเรียกว่าเม็ดสาคู เป็นเหมือนถุงกลมๆนะเหมือนไข่เล็กๆเล็กๆอยู่ ความจริงมันคือตัวอ่อนพยาธิเรียบร้อยแล้ว นึกภาพว่าพยาธิมันเข้าไปฝังตัวอยู่ในเนื้อของวัวของหมูแล้วมันสร้างเป็นถุงหุ้มไว้พอถุงตัวอ่อนพยาธิเจ้าเม็ดสาคูเข้าไปในร่างกายเนี่ย มันก็จะถูกระบบการย่อยอาหารของเราเนี่ยครับทำให้ตัวถุงมันแตกออกได้ แล้วตัวอ่อนมันก็จะออกมา แล้วก็มันก็ผ่านจากกระเพาะแล้วก็เคลื่อนไปที่ลำไส้ พอไปลำไส้เนี่ยคราวนี้มันก็เกาะที่ลำไส้แล้วเราเริ่มฝังตัวที่ลำไส้เราแล้วก็เริ่มดูดบรรดาสารอาหารจากร่างกายเรานะครับ แย่งเรากินเนี่ยครับ แล้วมันก็เจริญเติบโตได้เพิ่มสร้างปล้องสร้างปล้องยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้น ผสมพันธุ์สร้างไข่ได้ด้วยในร่างกายเรา แล้วก็ไข่แล้วมันก็จะออกมากับอุจจาระของเราในที่สุด อีกอย่างหนึ่งที่เราจะเจอจริงๆแล้วไม่ใช่แมสคูนะครับไข่พยาธิมันมากับอุจจาระก็คือมูลของวัวและควาย นึกภาพบางทีเขาทำเกษตรกรรมเขาเอามูลวัวมูลควายเนี่ยเอามาทำเป็นปุ๋ยเรียกปุ๋ยคอกใช่ไหมครับปกติมันต้องไปตากแดดไปหมักให้มันตายให้หมดแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่เรียบร้อยมันมีไข่ติดมาแล้วเราไม่ล้างบางทีเราซื้อมาเนี่ยเราชอบกินผักสดๆกินได้แต่ว่าต้องล้างให้สะอาดหรือต้องไปแช่ผงโซดาไบคาร์บอเนตต่างๆให้กำจัดไว้หมดอย่างนี้กินยาถ่ายพยาธิเป็นประจำดีไหมบอกว่าปกติแล้วเนี่ยทางด้านการแพทย์ไม่ได้แนะนำให้กินเป็นประจำนะกินเมื่อมันจำเป็นมากกว่านะครับถ้าเกิดเราตรวจเจอว่ามีไข่พยาธิอยู่หรือว่ามีอาการของโรคนะครับเช่นกินอาหารได้นะแต่ว่าเบื่ออาหารน้ำหนักตัวลดปวดท้องท้องเสียขาดสารอาหารเนี่ยกินยังไงก็ไม่อ้วนอะไรเงี้ยครับค่อยไปให้ยาเพื่อรักษาหรือถ้าเกิดเรื่องใหญ่ๆเนี่ยอาจจะต้องมีการผ่าตัดช่วยอย่างกรณีของพยาธิตัวตืดเนี่ยเกิดมันเจริญมากๆมันก็เป็นใหญ่ๆมากใช่ไหมครับถ้าว่าตืดที่ทางเดินอาหารนะครับลำไส้อุดตันทางเดินอาหารอุดตันได้เกิดมาไปโตที่อื่นนะครับเราเคยมีเคสที่ว่าไปโตที่สมองเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากๆเลยก็ถึงเสียชีวิตได้นะครับ